Topic ในวันนี้ก็คืออ่านหนังสือไม่ทันทำยังไงดีนะคะ เจ๊อาจจะมาแชร์เรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้มีน้องม หก ใช่ไหมหลายคนแหละก็กำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอยู่ก็มันใกล้เข้ามามากแล้วใช่ไหมคือเจ๊อาจเจอนะน้องบางคนบอกว่าอยากจะเข้าหมออยากจะเข้าเภสัชแต่ว่ามันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วทำยังไงดีนะคะเจ๊ก็จะมาแชร์กันว่าตอนนี้เวลาเหลืออยู่น้อยมากทำยังไงนะให้เราอ่ะอ่าเรียกได้ว่าสมหวังไหมในการสอบต่างๆเนอะ น้องทีสวัสดีครับอ่ะ เราจะไม่ชักช้านะเราจะเริ่มกันเลย
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะคะ
คือวันนี้เจ๊จะแชร์คร่าวๆแค่แค่สามข้อเท่านั้นจะยังไม่แชร์ทั้งหมดนะเออสามข้อนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่เจ๊คิดว่ามันสำคัญแล้วก็ตอนที่เจ๊สอบเข้าอ่ะทั้งสอบเข้าเภสัชสอบเข้านักบินอ่ะเจ๊ก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปข้อที่หนึ่งต้องไปข้อที่ศูนย์กันเลยเนอะ ใช่ไหมศูนย์มันมาก่อนหนึ่งศูนย์มันคือการเตรียมความพร้อมประโยชน์ของมันก็คือ อย่าอยากมีเวลามากกว่านี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าอยากมีเวลามากกว่านี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าอยากมีเวลามากกว่านี้น้องหลายคนเวลาที่แบบบอกว่าเฮ้ยเวลามันน้อยมากแล้วอ่ะอ่านหนังสือไม่ทันอ่ะแล้วทำยังไงดีหลายคนก็จะคิดว่า อยากมีเวลามากกว่านี้เวลาที่มีอ่ะมันคงจะไม่พอหรอกคือปีนี้คงไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราก็เข้าคณะอะไรไปก่อนก็ได้แล้วเราอ่ะค่อยคิดซิ่วละกันเจ้จะบอกว่าการคิดแบบนี้มันคือการคิดที่ไม่มีอยู่จริงนะถามหน่อยว่าการที่เราอ่ะมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันใกล้สอบแล้วอ่ะอ่านหนังสือไม่ทันอ่ะทำยังไงดีแสดงว่าพื้นฐานของตัวเราเป็นคนแบบไหนเราคงจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบขยันอ่านหนังสือแบบหืมเอาเป็นเอาตายมากเลยใช่ไหมพื้นฐานของเราคือคนขี้เกียจฉะนั้นทำไมเราอยากจะมีเวลามากขึ้นกว่านี้อีกอาถามกันจริงๆว่าถ้าหากว่า ให้เราเลือกได้นะระหว่างสองฝั่งฝั่งแรกคืออ่านหนังสือแค่ประมาณอ่าหกเดือนละกันกับอีกฝั่งหนึ่งก็คืออ่านหนังสือหนึ่งปี แบบใช้ชีวิตอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยนะ ถ้าเราเลือกได้อะเราจะเลือกฝั่งไหน หก เดือนหรือว่าตั้ง สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปี อืม คนอื่นอะเจ้ไม่รู้นะ แต่สำหรับเจ้อะเจ้รู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะเรามีเวลาอ่านหนังสือแค่ หก เดือนอะแสดงว่าเราต้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อย่างคือการอ่านหนังสืออะแค่ หก เดือนเอง มันดูเป็นเวลาที่แบบมันดูสัมผัสได้ ดูเป็นจริงมากกว่า ถ้าเราคิดว่าไม่เอาแล้วอะยังไงมันก็คงไม่ทันหรอกแค่หกเดือนอะเออแบบสอบสอบไปก่อนละกันแล้วค่อยคิดซิ่วถามหน่อยว่าถ้าเวลานั้นเกิดขึ้นจริงอะเราจะใช้เวลาตั้งหนึ่งปีเต็มๆอะในการอ่านหนังสือจริงไหม มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหม ฉะนั้นต่อให้เวลามันเหลืออยู่น้อยแค่ไหน เราก็จะไม่ท้อ เราจะไม่คิดว่าค่อยเอาใหม่ปีหน้า หรือว่าค่อยเอาใหม่แบบเฮ้ยหลังจากนี้ไปอีก เราจะสู้แค่เวลาที่เหลืออยู่ เพราะว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรก ข้อแรกเนี่ยมันเป็นข้อที่ศูนย์เพราะว่า มันเป็นข้อสำคัญในการเริ่มต้นเนอะ เป็นจุดสำคัญที่เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเวลาที่เราคิดว่าเหลืออยู่น้อยอะจริงๆแล้วอะมันก็เป็นเวลาที่ดีที่เหมาะสมแล้วทำให้เราพร้อมที่จะสู้กับมัน พอผ่านข้อศูนย์ไปได้ก็ต้องไปที่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งนี้ก็คือ รู้ภารกิจของเกมที่เราเล่นนะคะ คือไม่ว่าเราจะเป็นการสอบหรือว่าเป็นการเล่นเกมอะถ้าว่าเราเล่นไปโดยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเล่นเกมนี้ไปเพื่ออะไรอะไม่ว่าเราจะมีเวลามากแค่ไหนอะสิ่งที่เราทำลงไปมันก็ยากที่จะสำเร็จได้ใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าภารกิจของเกมมันคืออะไร อย่างเช่น ตัวเจ้เองละกันย้อนกลับไปก่อนนะ <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วที่เจ้สอบเข้าเภสัชในรุ่นของเจ้อะการสอบเข้าเภสัชมันจะไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาตรงที่รุ่นพี่ของเจ้อะเขาจะเอาวิชาเอาคะแนนของวิชาต่างๆอะมารวมกันใช่ไหมอย่างน้อยมันจะมีคะแนนภาษาไทยแล้วก็สังคมด้วยแต่ว่ารุ่นเจ้อะเขาอะเปลี่ยนคณะที่เจ๊จะสอบก็คือเภสัชอะเขาไม่เอาคะแนน เอ เน็ต ภาษาไทยและสังคม ถามว่าพอเรารู้แบบนี้แล้วอะทำให้เรามีการวางแผนยังไง เราก็เอาเวลาที่มีอยู่น้อยอะไปโฟกัสกับวิชาที่มันจำเป็นแล้วก็ต้องใช้ในการเข้าเภสัชจริงๆใช่ไหม แล้วตอนที่เจ๊สอบนักบินก็เหมือนกัน ตอนนั้นน่ะเจ๊ทำงานไปด้วยนะ เป็นเภสัชไปด้วยแล้วก็สอบนักบินไปด้วย เวลาก็มีอยู่น้อยมาก เพราะว่าเจ๊อะทำงานเกือบทุกวันเลย เดือนหนึ่งทำงานประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วัน วันหนึ่งทำงาน สิบ กว่าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเจ๊ไม่ได้มีเวลาในการเตรียมตัวมากมายมหาศาลนะคะ ก็จากประสบการณ์ที่รู้อยู่แล้วว่าในการสอบนักบินเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิชาชีวะกับเคมี ฉะนั้นเจ๊จะใช้เวลาที่มันมีอยู่น้อยนิดในการสอบเคมีและในการอ่านเคมีและชีวะทำไม ใช่ไหมเออแล้วเพื่อนเจ๊ก็เหมือนกันคือมีเพื่อนเจ๊หลายคนใช่ไหมเขาอะที่เรียนจบเภสัชด้วยเนี่ยไปสอบหมอที่เรียกว่าหมอ New Track หรือว่าหมอ เอ็น ที แล้วในการสอบหมอ เอ็น ที อะในบางมหาวิทยาลัยเขาจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าเราต้องผ่านวิชาพื้นฐานอะที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารู้ภารกิจนี้ใช่ไหม สมมุติว่าเพื่อนเจ้ชื่อนางสาวกอเขาอะเป็นคนที่แบบหุยอ่อนคณิตศาสตร์มากเลยอะคือแบบอ่อนสุดๆอะถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่แบบเก่งวิทย์อยู่แล้วทั้งเคมีชีวะฟิสิกส์ต่อให้เขาทำสามวิชาเนี้ยได้เต็มร้อยอะแต่เขาสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ถึงเกณฑ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะเขาก็สอบหมอไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นสำหรับนางสาวกอคนนี้วิธีการที่หลังจากที่เขารู้ภารกิจก็คือทุ่มเวลาให้กับคณิตศาสตร์ใช่ไหมเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำมาได้ อันนี้ก็เลยเป็นข้อที่หนึ่งที่มันสำคัญเนอะก็คือรู้ภารกิจ รู้ว่าเกมที่เราเล่นเนี้ยหรือว่าคณะที่เราสอบอ่ะเขาต้องการอะไรยังไงบ้างเนอะถ้าเราไม่รู้อย่าลืมว่าเรามีเวลามากมายแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์เนอะ ต่อมาผ่านข้อหนึ่งก็ต้องเป็นข้อที่สองข้อที่สองก็คือรู้ขนาดของ mission คำว่ารู้ขนาดของ mission คืออะไรอะเจมีตัวอย่างให้ไหม อ่ะรู้ขนาดของ mission ง่ายๆ มันก็คือขวดน้ำสองขวดนี้ใช่ไหม ขวดหนึ่งมันจะเป็นขวดน้ำขนาดเล็ก สามร้อย มิลลิลิตร แต่ว่าขวดนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ขนาดของมันแตกต่างกัน ห้า เท่าอ่ะถ้าเรารู้ปริมาณของ mission ขนาดของ mission อ่ะ มันจะส่งผลยังไง ก็เหมือนกับที่ยกตัวอย่างนางสาวกอของเพื่อนเจ้ใช่ไหมถ้าหากว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้คณิตศาสตร์เลยอ่ะแต่ในการสอบหมอเขากำหนดว่าต้องได้คณิตศาสตร์อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาก็ต้องใช้เวลากับคณิตศาสตร์ประมาณหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า มหาวิทยาลัยเขากำหนดว่าต้องสอบได้คณิตคณิตศาสตร์ขั้นต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือขนาด mission ของเขาอะเป็นแค่นี้ไม่ใช่แค่นี้เขาก็ต้องทุ่มเทให้กับวิชาคณิตศาสตร์ที่มากขึ้นเนอะอันนี้คือการรู้ขนาดของ mission เพราะอะไรน้อง น้องคิดภาพเวลาที่น้องเอาขวดสองขวดเนี้ยไปเติมน้ำอะ ถ้าหากว่าน้องเอาขวดนี้ไปเติมน้ำแล้วเปิดน้ำแรงมากอะพอมันใกล้ๆเต็มอะมันก็จะกระเฉาะขึ้นมาใช่ไหมน้ำที่น้องใส่ไปอะมันก็ไม่สามารถจะลงไปในขวดนี้ได้ในการทำภารกิจนี้น้องก็ต้องค่อยๆจะใส่น้ำลงไปใช่ไหมในขณะเดียวกัน น้ำขวดนี้ถ้าน้องค่อยๆหยดทีละหยดสองหยดอ่ะมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเพียงพอแล้วเวลาที่น้องพอมีอยู่อ่ะมันเพียงพอหรือเปล่าถ้าหากว่าเรารู้ใช่ไหมน้ำขวดนี้เราก็ต้องเปิดน้ำที่แรงมากกว่าภารกิจ mission ที่มันเล็กแค่นี้ใช่ไหมเรื่องนี้ก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงนะที่มีความสำคัญอืมเข้าใจใช่ไหม ต่อมาผ่านข้อที่สามผ่านข้อที่สองไปข้อที่สามกันเลยข้อนี้ก็คือ ง่ายง่ายมากๆสารบัญสำคัญสุดๆ
สารบัญสำคัญสุดสุด
คือเมื่อก่อนน่ะเจ๊อะก็เคยสอนพิเศษนะแล้วเจ๊อะเคยแบบเห็นน้องคนนึงคือน้องเขาอะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าควรจะเรียนอะไรเวลาที่เรียนน้องเขาจะแบบเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดตั้งแต่หน้าที่ศูนย์ไปถึงหน้าที่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอตั้งใจอ่านไปได้สักห้าหน้าเขาก็จะแบบ เริ่มที่จะเหนื่อยเริ่มที่จะท้อแล้วแบบหน้าที่หกถึงหนึ่งร้อยอ่ะเขาก็จะแบบ ละไปเลยใช่ไหมอ่ะเจ๊ก็เลยสอนน้องคนนี้ให้ให้ความสำคัญกับหน้าสารบัญเพราะว่าในหน้าสารบัญน่ะจะทำให้เรารู้ใช่ไหมว่าในหนังสือร้อยหน้ามันจะประกอบด้วยเรื่องกี่เรื่องสมมุติว่ามันจะมีเรื่องห้าเรื่องแล้วแต่ละเรื่องอ่ะมันจะมีอยู่จำนวนยี่สิบหน้าอันนี้คือเจ๊แบ่งให้แบบเท่าๆกันเลยนะน้องเขาก็จะรู้ว่าอ๋อขนาดของเขาอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเรามีเวลาอยู่ทั้งหมดกี่เดือนดีห้าเดือนเราก็จะแบ่งได้ใช่ไหมว่าเอออ่านประมาณเดือนละบทละกันเออแล้วหนึ่งบทอะมียี่สิบหน้าใช่ไหม แต่เรามีเวลาสามสิบวันฉะนั้นถ้าเราอ่านยี่สิบวันเราอ่านวันละหน้าถ้าเรามีเวลาอ่านแค่สิบวันเราก็ต้องอ่านวันละสองหน้านะคะ อันนี้ก็คือทำให้เราเหมือนกับถ้าน้องเคยอ่านที่เขาแนะนำมามันก็คือให้เราอะแบ่งงานอะเป็นหน้าพิซซ่า ใช่ไหมพิซซ่ามาเป็นหน้ากลมน้องก็แบ่งอาจจะแบบแบ่งเป็นหกชิ้นแปดชิ้นแล้วก็ค่อยๆกินเจ้าหน้าสารบัญก็เหมือนกันแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคือถ้าเรารู้สึกว่าแค่เรามาฟังเฉยๆอย่างเงี้ยเราจะแบบมองภาพไม่ค่อยออกว่าเอ้ยจะเอามาทำยังไงดีแต่ว่าถ้าเราลองทำแบบนี้ดูจริงๆนะการที่เราให้ความสำคัญกับสารบัญน่ะมันจะเป็นการช่วยวางแผนในการอ่านหนังสือของเราอ่ะได้ดีมากเลยแล้วก็ คนเราใช่ไหมธรรมชาติเวลาที่เราทำอะไรก็ตามอ่ะนานๆอ่ะเราก็จะเหนื่อยเราก็จะท้อแต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็ซอยเป้าหมายให้แบบเป็นระยะสั้นสั้นสั้นเราเรารู้แบบทุกวันเรารู้ทุกเดือนเรารู้ทุกสัปดาห์เลยอะว่าภารกิจที่เราวางเอาไว้อะมันสำเร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามผลักดันตัวเองให้ทำได้มากขึ้นเนอะความรู้สึกที่แบบมันล่องลอยไปอยู่กับสิ่งอื่นหน้า Facebook Instagram Twitter อะมันก็จะแบบทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยจริงๆอ่ะเรามีงานต้องทำนะ ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบทำอะไรก็ได้แบบอยู่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะเอออันเนี้ยก็เลยข้อที่สามก็คือเรื่องของสารบัญเป็นข้อที่แบบสำคัญมากแล้วน้องที่เจ้แนะนำให้ใช้วิธีเนี้ยจากที่น้องได้คะแนนแบบ ต่ำมากๆอ่ะพอจบอ่าเทอมนั้นน่ะคุณแม่น้องอ่ะก็โทรบอกว่า เฮ้ยพี่หญิงน้องเขาสอบผ่านนะแล้วไม่ไม่ใช่แค่สอบผ่านอย่างเดียวน้องเขาได้เกรดสี่มาด้วยนะคะทุกคนคะ เออจะบอกว่าวิธีการนี้นะคะเจ้ใช้กับตัวเองแล้วก็แนะนำน้องที่เจ้เคยสอนพิเศษมาแล้วมันได้ผลจริงๆนะถ้าเกิดน้องยังแบบไม่รู้จะทำยังไงลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะเจ้ว่ามันต้องสำเร็จแหละเออ อะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะคะ